วันอะไรคะ วันที่สองของสัปดาห์และวันอะไรเอ่ยสีชมพู
วันอังคาร
อ่า วันอังคารสีชมพู สัปดาห์นี้อ่ะพูดตามคุณครูนะ สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้
หนูเรียนหน่วย
หนูเรียนหน่วย
คมนาคม
คมนาคม
อ่าคมนาคมคืออะไรทีนี้ เด็กๆทราบหรือไม่
คือรถ
เออ คมนาคมที่ตาบอกว่าคือรถ
รถไฟ
อ่ารถไฟอะไรอีก
อยู่หลายประเทศเลย
เออ คมนาคมจะคืออะไร เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนอ่าแต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะก่อน
รถเครื่องบิน
โดยคุณครูจะใช้อันนี้นะ
เรือ
ประกอบการเคลื่อนไหวของเด็กๆในวันนี้ อ่ะเด็กๆ
ไม่มี
เด็กๆฟังสัญญาณก่อนนะ
อ่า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 
นี่ตาคะ อ่ะ ถ้าคุณครูเคาะ เนี่ย จังหวะแบบนี้ แสดงว่าให้เด็กๆเคลื่อนไหวแบบช้านะ เดิน เดินก็ได้ วิ่งก็ได้ แต่แต่ไม่เร็วนะ จังหวะแบบนี้นะ อันนี้คือช้า
ถ้าเป็นรวยอ่ะ
อ่ะ ต่อไปรัวๆแบบนี้นี่
ถ้าถ้าตบสองครั้งอ่ะ
วิ่งเลย รัวๆนี่คือวิ่ง
แต่ห้ามวิ่งเร็ว
เออ แต่ไม่วิ่งแรง
เพราะว่ามันจะลื่นล้ม
เป็นใช่เป็นการเคลื่อนไหวที่เร็ว
เหมือนกับแอนนา
อ่ะ ต่อไปทีนี้ กี่ครั้งคะ
สอง
อ่า ถ้าได้ยินแบบนี้แสดงว่าให้เด็กๆหยุด
หยุด
อ่า หยุดอยู่กับที่ท่าไหนท่านั้นโอเคไหมคะ
ไปไปไป
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
มีกี่จังหวะนะ อ่ะ แบบนี้
ค่อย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 
อ่า ค่อยๆช้าๆ
ยี่สิบ
ถ้าแบบนี้ล่ะ
เร็ว
อ่า เร็ว
ความเร็วสูงหยุด
อ่า โอเค แสดงว่าเข้าใจแล้ว อ่า ทั้งทีนี้ทั้งหมด
ก็เคยทำแล้วอ่ะ
ยื น ยืนขึ้นเล
เคยทำตั้งนานแล้วหนู
ย อ่า พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า ไปนะ เดี๋ยวคุณครูให้จังหวะนะ อ่า ยังหยุดอยู่ ยังหยุดอยู่ อ่า ไม่ต้องเป็นแถวก็ได้นะ
ออกท่าทางด้วยสิคะ
ออกท่าทางด้วยจะเป็นอะไร แปลงร่างเป็นอะไร ไหนใครทำท่าสวยจะมีรางวัลให้นะวันนี้ ชมจังเลย ไหนใครอยู่สวย ใครอยู่สวย อ่า
คุณโกเกรน
ว่าทำไมเป็นวงกลมดีแท้
มีนะมีรางวัลอยู่นะ
ไหนท่าไหนท่าไหนท่าไหน
ใกล้กันแท้เหรอลูกใกล้กันแท้
อ้าวทำไมเบียดกันแท้ กระจายแถวออกเลยนะคะ
ยังมือ
อ่าไม่เบียดกันไม่เบียดกันถอยออกอีกถอยออกอีก
ถอยถอยถอย
ถอยออกเลยไม่ต้องเป็นวงกลมก็ได้ อืม ยังหยุดอยู่ โอ้มะนาวเริ่มบินแล้วมะนาวเริ่มบินแล้ว อึ๊บ <laughs> อ่ารัวเลย อ่ะโอเค คมนาคมก็คืออะไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนกันนะอ่ะก่อนอื่นเรามาอ่านคำคล้องจองก่อนเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนเด็กๆนั่งฟังก่อนนะรอบแรกโอเคไหมเดี๋ยวรอบสองค่อยอ่านตามคุณครูนะคะ คำคล้องจองคมนาคม อ่าฟังคุณครูก่อนรอบแรกฟังคุณครูก่อนนะ คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้นรถยนต์วิ่งแล่นฉิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินลิ่ว ทางอากาศแสนไกลเอ่ย อ่าเราได้ฟังไปแล้วนะรอบ
เขียนไว้เปล่าคุณคุณหนู
เหมือนเมื่อวานเลยใช่ไหมอ่า อ่ะทีนี้อ่านอ่านตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง
ทางของจอ
คมนาคม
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 กี่ทางคะ
สาม
อ่าสามทาง สามทาง จำให้มั่น
จำให้มั่น
ทางบกนั้น
ทางบกนั้น
รถยนต์
รถยนต์
วิ่งแล่นฉิว
วิ่งเล่นฉิว
ส่วนทางน้ำ
ส่วนทางน้ำ
นั่งเรือผ่าน
นั่งเรือผ่าน
ลมพัดปลิว
ลมพัดปลิว
เครื่องบินลิ่ว
เครื่องบินลิ่ว
ทางอากาศ
ทางอากาศ
แสนไกลเอ่ย
แสนไกลเอ่ย
ทีนี้คุณครูจะถามนะ คมนาคมมีกี่ทางคะ
สาม
สามทางอ่ะทางที่หนึ่งไหนใครพอรู้แล้วบ้างทางที่หนึ่งคืออะไรคะ
แล้วนี่เหรอ
ทางที่หนึ่งคือทางบก
ทางบก
อ่ะพูดตามครูทางบก
ทางบก
อ่ะทางบกคืออะไรเด็กๆทราบหรือเปล่า
ทางรถทางมอเตอร์ไซค์ก็ขับได้
เออทางทางบกก็คือถนนที่เราใช้ขับรถยนต์นี่เป็นถนน
และก็มอเตอร์ไซค์
อ่าเป็นถนนแบบนี้เคยเห็นไหมถนนที่เราขี่ตามถนนเลยเป็น็
รถยนต์ เห น
อ่าเป็นคมนาคมทางบก
พ่อพ่อพ่อ พ่อแม่หนูเคยขี่รถยนต์ไป
เออนั่นแหละเขาเรียก
รถยนต์ที่มีท้ายกระบะ
เขาเรียกคมนาคมทางบกต่อไปทางที่สองทางที่สองคือทางอะไรคะ
สีดำด้วย
ทางน้ำอ่าทางน้ำก็จะมีอะไรทำไมเรียกว่าเป็นคมนาคมทางน้ำอ่ามีเรือเรือที่แล่นอยู่ในทะเลเรือเรือส่งสินค้าเป็นเรือคมนาคม
เรือ เหมือนกับเรือยาว
อ่าเหมือนกับเรือยาวเรือประมงเรือต่างๆเขาเรียกว่าคมนาคมทางน้ำต่อไปทางที่สาม
เครื่องบิน
อ่าดูหน่อยอ่าคุณครูดูหน่อย
รถไฟ
เก่งนะ
ทางรถไฟ
อ่าต่อไปทางที่สามทางอากาศอ่าพูดตามคุณครูทางอากาศ
มันมี มันมีจรวดอากาศ
อากาศคืออะไรทีนี้อยู่บนไหน
อยู่บนท้องฟ้า
อ่าอยู่บนท้องฟ้าบนท้องฟ้าเด็กๆจะเห็นยานพาหนะอะไรที่อยู่บนท้องฟ้าบ้าง
ก้อนเมฆ
ยานพาหนะค่ะเป็นยานพาหนะได้ยินเสียงอะไรอ่า
เครื่องบิน
มีเครื่องบินมีอะไรอีกใครรู้บ้าง
มีเฮลิคอปเตอร์
มีเฮลิคอปเตอร์มีอะไรอีก
เหมือนที่เราจรว
ได้ยิน อ่า
ด
เมื่อกี้โตโต้ก็ตอบอยู่จรวดมีจรวดเขาเรียกว่าคมนาคมทางอากาศครบสามทางหรือยัง
ครบแล้ว
อ่าครบหรือยัง
ยัง
อ่ายังไม่ครบเหลืออะไร
รถไฟ
อ่ารถไฟเดี๋ยวคุณครูจะมาบอกทีนี้นี่
เหมือนที่เราเรียนเรื่องฝนเลย
อ่า
ไม่เหมือน
สามทางนะหนึ่งสองสามครบสามไหมคะ
เหมือน บอลลูน
อ่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วย
บอลลูน
อ่ามีบอลลูน
รถ
นี่ทางบกการคมนาคมทางบกอ่านตามคุณครูค่ะการคมนาคม
การคมนาคม
ทางบก
ทางบก
มีอะไรบ้างนะ
รถยนต์
รถยนต์
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
รถไฟ
อ่ารถไฟนี่ก็ทางบกนะรถไฟวิ่งบนถนนหรือวิ่งบน
รถไฟฟ้า
รถไฟวิ่งวิ่งบนถนนหรือวิ่งบนบนรางคะทีนี้
บนรางเหรอ
อ่าไหนใครนั่งรถไฟใครเคยนั่งรถไฟ
ไม่ไปหนูเคยนั่งหมดเลย
สนุกไหม สนุกไหมนั่งรถไฟ
สนุกหนูเคยนั่งเรืออันหนึ่ง
อ่าต่อไปการคมนาคม
การคมนาคม
ทางน้ำนี่ก็จะมีอะไรเอ่ย
ทางน้ำ เรือ
เรือบรรทุกสินค้าแล้วก็เรืออะไรก็เรือไหนใครเคยนั่งเรือ
เรือ หนูหนูเคยนั่งรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถไฟแล้วก็เรือแล้วก็เครื่องบิน
นั่งอยู่ไหนคะ โอ้ลิตาเคยนั่งหมดเลย
แล้วก็เรือ
เคยนั่งหมดเลยอ่ะถ้าลิตาเคยนั่งหมดถามคุณครูจะถาม นะว่า รถยนต์ทางไหน
ทางถนน ทางถนน
เขาเรียกว่าอะไรทางบก
ทางบก
อ่าปรบมือให้พี่ตาหน่อย ต่อไปคุณครูจะถามต่อนะ เครื่องบินทางไหน
ทางอากาศ
เออสุดยอด ต่อไป เฮลิคอปเตอร์
ทางอากาศ
อ่าเดี๋ยวคนต่อไปคุณครูก็จะถามนะ
คนอื่นตอบด้วยสิลูก
อ่า ต่อไปรถไฟเหรอพี่ตา
ทางบก
อ่าปรบมือให้พี่ตาหน่อยค่ะ ต่อไปนะ คุณครูจะถามใครด
ฝนเหมือนจะตกเลยี
อ่าถามน้องน้ำ ถามน้องน้ำดีกว่า น้องน้ำฟังคำถามดีๆนะ
อี
เครื่องบิน
อากาศ
อ่า น้องน้ำดีเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์ ทางไหน
ทางบก
อ่า นี่ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงอะไร
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินหรือจรวด
จรวด
เอาฟังดูดีๆ
หนูเคยขี่เครื่องบินกับพ่อ
ไปแล้วนี่ทางอากาศแสนไกลเลยนี่ปลิวไปแล้วนี่
พ่อบอ กว่า วันเสาร์จะมา
เสียงอะไรคะเมื่อกี้
เครื่องบิน
เครื่องบินอยู่ทางไหน
อยู่ทางฟ้า
นู่นบินไปแล้วบินผ่านเราไปแล้วได้ยินแต่เสียง
บินไปเลย
ได้ยินแต่เสียงเลย
บินไป
อ่าน้องน้ำผ่านไปแล้วนะ
เรียน
ต่อไปเนต้านะคะ
เรียนอยู่ดีๆก็ได้ยิน
เนต้านะครับ เรือ
เหมือนกับตกดินเลย
มีน้ำ
ทางน้ำ พูดว่าทางน้ำ
ทางน้ำเอออยากดำดีกว่า
มี มีกินข้าวเลย
ต่อไป เครื่องบิน
ทางอากาศ
อ่า รถไฟ
อยู่บนบก
เออปรบมือให้เนต้าหน่อย อาใครอีก น้องอาย น้องอาย เรือ
น้ำ
น้ำ บอลลูน
อยู่บนอากาศ
อ่ามันลอยอยู่บนอากาศ รถยนต์
ถนน
ถนนทางอะไร
ทางบก
อ่า ทางบก ต่อไปโตโต้นะครับ เฮลิคอปเตอร์
ทางอากาศ
อ่า เรือประมง
อยู่ในน้ำ
อ่า ทางไหนครับ
ทางน้ำ
ทางน้ำ ต่อไป มอเตอร์ไซค์
อยู่บนบก
มอเตอร์ไซค์ ทางอะไรนะครับ
อยู่บนบก
ดังๆหน่อยครับ มั่นใจเลย
อยู่บนบกครับ
อ่าบนบกครับ อ่า ทีนี้ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
มีเรือดำน้ำด้วย
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับทุกคนเลย
หนึ่งสองสามเยี่ยม
หนึ่ง อ่า ปรบมือชื่นชม
หนึ่งสองสามเยี่ยม
เยี่ยม คมนาคมคือการอะไรคะ
การ
การเดินทาง อ่าการเดินทาง การเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งด้วยอะไรเอ่ย นี่เขาเรียกอะไร
รถยนต์
ยานอะไรเขาเรียก ยานพาหนะ
ยานพาหนะ
อ่าก็คือคมนาคมก็คือการเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งด้วยยานพาหนะต่างๆ โดยก็จะมีอยู่สามทางก็คือทางบก ทางน้ำแล้วก็ทางอากาศที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่า วันหนึ่ง แจ็คน่ารัก ปีนไปตักน้ำบนภูเขา จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาไปตักน้ำกับแจ็ค โอ้แจ็คตกลงมา แล้วร้องว่าศีรษะแจ็คแตก จิวก็มองดูแจ็ค
ศีรษะจึงแตก
พอตกตามลงมา
ตกสองคนเลย
อืมสองคนเลย อ่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แล้วดีใจไหม
ดีใจมาก
เออ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราวันนี้จะเป็นอะไรนะ
จ้า
ทะเล
ว้าว
ว้า
รู้ว่ามันคือจรวด
ว อันนี้รูปอะไรคะ
เครื่องบินบิน
อ่าจรวดหรือเครื่องบินนะ
เครื่องบิน
อ่าคุณครูมองว่าเป็นเครื่องบินนะแอนนา
แต่ทำไมมันมีหน้าต่างข้างบน
เออมันมีนี่ใช่ไหม ที่คนขับหรือเปล่าเขาใช้มองจากตรงนี้
ไม่ใช่
โอ้เหรออ่ะทีนี้เครื่องบินนี้ เป็นคมนาคมทางไหนนะ
ทางอากาศ
อ่าทางอะไรนะจะได้ยินเสียงเด็กๆจังเลยทางอะไรคะ
ทางอากาศ
อ่าเป็นยานพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมทางอากาศนั่นเอง ต่อไปคุณครูจะบอกวิธีการทำแล้วนะหันมาฟังดีๆนะทำให้ถูกต้องนะถ้าไม่ตั้งใจฟัง อุปกรณ์ก็จะมีคือ อันนี้เขาเรียกอะไรใบงานหนึ่งใบงานแล้วนะ
ทำไมไม่ระบายสี
สอง กาวคุณครูจะให้ใช้กาวแล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้
สีผง
ทรายสี
ทรายสี
นี่เป็นเนื้อทรายสีนะคะ อันนี้สีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง อันนี้ล่ะ
ชมพู
อันนี้ล่ะสีเขียวมีกี่สีคะ
สาม
สามสีเหมือนคมนาคมสามทาง
จะให้ใช้สามสีเลย
ใช่คุณครูจะให้ใช้สามสีเลย
ค่ะ
อ่าทีนี้เด็กๆอยากทำกิจกรรมหรือยังคะ
อยากแล้วค่ะ
อ่าทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำดีกว่าว่าทำไมถึงมันได้ออกมาเป็นแบบนี้ เด็กๆรู้หรือเปล่า อ่า ขั้นตอนแรกเลย คุณครูจะแจกใบงานให้นะ แล้วก็เอากาว กาว ใช้นิ้ว ทากาวนะ อ่าทากาวลงไป แบบนี้ ขอสีไหมนะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาให้ใหม่ นี่ทากาวลงไปก่อนเลยยังไม่ต้องทาเยอะนะ
ทานน้อย
อ่าทาน้อยๆก็พอ นี่พอทากาวครบแล้วอ่าพอทากาวนี่แล้ว คุณครูจะใช้ มือ นิ้วโป้งและนิ้วก้อยในการหยิบ แล้วก็โรยโรยตรงที่เราทากาวเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วให้มัน
อ่าโรยให้มันทั่วไปเลยที่เราทากาวเมื่อสักครู่เนี่ย โรยลงไปเลยแบบนี้เลย
ถ้าอยากเอาสีอะไรก็เอาเลย
ใช่ค่ะอยากใช้สีอะไรก็ใช้เลยแต่โรยให้มันแบบโรยเยอะๆเลยนะ
ไม่มีสีฟ้าหรอ
ให้ไม่ให้มันมีสีขาวเลยนะ
ทำไมมันไม่มีสีฟ้า
นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้แหละมองเห็นไหม
สวยมาก
เราจะยังไม่ยกขึ้นนะเพราะว่าเราให้กาวมันแห้งก่อนเราก็จะทาตัวลำลำของเครื่องบินแล้วก็ตัวปีกโอเคไหมคะ
ถ้างั้นมันจะกระจายมารวม
โอเค
เออถ้างั้นมันจะกระจายมารวมกันเราต้องทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยยกมาเทแบบนี้
กัน
เพื่อเขานี่มันถึงจะยกได้
ลูกได้เลย
ว้าว
ว้าวสวยมากเลย
ถ้าเด็กๆต้องทำสวยกว่าของคุณครูแน่เลยโอเคไหมคะ
โอเค
โอเค
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะแบ่งกลุ่มให้นะทีนี้ หนูก็ทำเองสิคุณครูทำให้ดู สีน้ำที่สุดนะคะ ตาต้องทากาวเยอะนะ สีน้ำตาลไหม เล็กไฟ เดี๋ยวลูกต่อไปทากาวครับนะ ทากาวไว้
โอ้นา
โอ้ยอิ่มท้องไปดีกว่า นอนหลับดีกว่า เรียกใหม่เรียกใหม่ เรียกใหม่ ไม่มีทักอยากมองเห็นเรียกใหม่ ไอ้ผู้ชักกินเร็วมากร้องไม่ทันเลย เจนี่ นี่จ้าสุดด้วย เอ้านี่ไง เราของว่าง่าย แมวเหมียวของ แมว ทำให้แมวกลัวนะ เอามาดิแม่ทำความสะอาดแม่ อะไรที่เป็นมาแล้ว เอาหัว เนี่ย เฮ้ยแม่เราโดน อาดาไปกิน โอ้ยน่ารักจังเลย แม่ เอามา เอามา ไม่ต้องไม่ต้อง ยังค่ะโอ้โห ทาง ทางวะ เอาดูจ้าทำไม ลูกแม่ใจดีกับลูกมากเลยทำไม ลูกมันของลูก แม่หนูลูกแม่ใจดีกับหนูมากเลยแม่รักหนูด้วยค่ะ แม่จะแจกให้นะ คำว่า รักแม่ คำว่ารักแม่แล้วก็
วันนี้
รักแม่ค่ะแม่ก็รักหนูเหมือนกัน
นะ
อย่าดู
เรากลับบ้านกันนะ
เดี๋ยวเอากระดาษใส่เลย มาเร็วมาเล่นสนามเด็กเล่นกัน เฮ้ยอยากกินกระต่ายมาให้เยอะแยะเลย อย่าเพิ่งแม่รักหนูมาแม่หน่อย
วันนี้ว่า
ของเรา